นี้มันไม่ใช่โรคติดเชื้อแล้วค่ะ เป็นโรคเสื่อมถอยค่ะ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ เห็นไหมว่าคุณนั่งกับคนที่เป็นโรคหัวใจ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณจะเป็นโรคหัวใจด้วย คนข้างๆของคุณเป็นโรคเบาหวาน แล้วคุณไปนั่งกับคนเป็นเบาหวาน คุณเป็นเบาหวานไหม ไม่เป็น โรคเหล่านี้เกิดจากการเสื่อมของเซลล์ของเนื้อเยื่อและ ดี เอ็น เอ ร่างกาย ไม่แปลกเลยทำไมพ่อแม่ที่เป็นเบาหวาน ลูกต้องเป็นเบาหวานด้วย บางคนพ่อแม่เป็นมะเร็ง ลูกมีโอกาสเป็นมะเร็งด้วย เพราะมันถูกถ่ายทอดทางยีนและก็พันธุกรรม แต่วันนี้อารากอนบอกเลยว่า ถ้าคุณมีการป้องกัน มีการกินอาหาร เพื่อที่จะไปปรับความสมดุล กินอาหารเพื่อที่จะไปซ่อมแซมเซลล์ในร่างกาย ดี เอ็น เอ ในร่างกาย โรคกรรมพันธุ์ของคุณอาจจะไม่เป็นค่ะ ตัวอย่างดิฉันค่ะ เป็นทาลัสซีเมียพาหะ ตั้งแต่คุณย่า คุณพ่อ ตัวดิฉันเอง แล้วก็ลูกค่ะ แต่หลังจากดิฉันกินผลิตภัณฑ์สามเดือน เกล็ดเลือดปกติจนถึงทุกวันนี้ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ปรบมือให้กับอารากอนด้วยค่ะ ค่ะ เพราะวันนี้สินค้าที่ช่วยป้องกันให้เราที่ดีที่สุดนั่นคือ วีว่าค่ะ มีใครที่เคยทานแล้วขอยกมือค่ะ ว้าว ปรบมือให้กับทุกท่านที่ทานวีว่าแล้วค่ะ นะคะ วีว่าพัดเป็นน้ำสกัดเข้มข้นจากเปลือกและเมล็ดของผลไม้กว่า ยี่สิบ ชนิด วีว่าพัดไม่ใช่เป็นน้ำผลไม้นะคะ แต่เป็นน้ำสกัดจากเปลือกและเมล็ดของผลไม้ที่มีเปลือกสีเข้ม เนื่องจากในสารที่อยู่ในเปลือกสีเข้ม จะมีสารเลสเวอราโทรเป็นสารต้านพิษต้านมะเร็งต้านไวรัสค่ะ วันนี้ทุกท่านกลัวที่จะเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ ทุกท่านไม่อยากเป็นไวรัสใช่ไหมคะ ตอนนี้มีโรคระบาดที่ภาคใต้แล้วค่ะ เขาเรียกว่าโรคอะไรนะคอตีบนะคะพวกเป็นห้าวันแล้วตายเลย เป็นไวรัสตัวหนึ่ง เป็นห้าวันแล้วตาย ตอนนี้ทางใต้เขาฉีดวัคซีนกันใหญ่แล้วนะคะ ระวังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นรีบๆกินวีว่าก่อนเลยนะคะ เพราะในวีว่าสามารถมีสารต้านไวรัสด้วยนะคะ และในเมล็ดองุ่น เมล็ดทับทิม จะมีสารฟีโนจีนอลก็คือสูงกว่าวิตามินอ ีถึง ห้าสิบ เท่า ทำไมผู้หญิงสาวๆชอบกินวิตามินอ ีคะ เพราะอะไรคะ เพราะวิตามินอ ีมันทำให้ผิว สปริงของผิวแต่งตึงขึ้น ทำให้หลอดเลือดมีการยืดหยุ่น ตราบใดที่หลอดเลือดเราตีบไหล การไหลเวียนเลือดเป็นยังไง หัวใจขาดเลือดหัวใจก็โตแน่นหน้าอกโรคอะไรคะ โรคหัวใจใช่ไหมคะความดันขึ้นค่ะ นะคะและบางคนชอบกินอาหารมันๆไขมันของหวานร่างกายก็สะสมไขมันมันก็ไปอุดตันที่หลอดเลือดอุดตันในร่างกายค่ะ วีว่าพัทเรามีชาเขียวกับโครเมียมค่ะที่ช่วยเผาผลาญไขมัน ในร่างกายและไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดและโครเมียมก็จะช่วยเผาผลาญ น้ำตาลค่ะใครที่กลัวเป็นเบาหวานรู้ไหมว่าโรคสองโรคที่หมอไม่สามารถรักษาหายคุณต้องกินยาตลอดชีวิต โรคอะไรคะ
เบาหวานความดัน
เบาหวานกับความดันโรคหัวใจ ใช่ไหมคะแต่ต้นเหตุมันมาจากไหน มาจากเรากินมากเกินไปมันหวานมากเกินไปตับอ่อนไม่ทำงานแต่หมอไม่ได้ซ่อมแซมที่ตับอ่อนคุณเลยนะคะ หัวใจมันตีบมันจะทำให้ความดันขึ้นแต่หัวใจคุณหมอไม่ได้ไปช่วยยืด ขยายหลอดเลือดให้คุณแต่วันนี้คุณต้องป้องกันก่อนค่ะ มีการยืดหยุ่นหลอดเลือดให้การไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นนะคะและสิ่งที่สำคัญค่ะวีว่าพัทมีสาร เอ พี ที ค่ะช่วยสร้างระบบพลังงานคือออกซิเจนในร่างกาย เห็นไหมบางคนเนี่ยนั่งนั่งนั่งแล้วก็หลับยิ่งคนที่มีไขมันเยอะๆคนที่อ้วนนะคะก็คือการขาดออกซิเจนในร่างกายนะคะมีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นแค่กินวีว่าวันละสองฝาเท่านั้นเอง ถามว่าวีว่า ใครบ้างที่ควรกิน
ทุกคน
ใครคะ
ทุกคน
คนอยากสวยอยากผอมทุกคนค่ะถ้าใครที่ไม่อยากป่วยไม่อยากเป็นมะเร็ง ไม่อยากแก่นะคะกินไปเลยค่ะวันละสองถึงสี่ฝาต่อวันถ้าสำหรับผู้ป่วยเป็นมะเร็งก็ควรจะหกฝาถึงแปดฝาค่ะ นอกจากเรามีป้องกันแล้วเราก็จะมีชุดพื้นฐานทำไมเราต้องกินพื้นฐานคะ ทุกท่านคะวันนี้เราต้องกินอาหารวันละกี่มื้อคะ สามมื้อบางคนก็สี่มื้อใช่ไหมคะและในแต่ละมื้อที่ทุกท่านทานกินครบห้าหมู่ไหมคะ โปรตีนครบไหมคะ ฮะโปรตีนไม่ครบเลยเหรอ ฮะส่วนมากจะเกินใช่ไหมเขาบอกว่าให้กินหมู ให้กินลูกชิ้นวันละสองลูกก็พอแต่คุณบอกโอ้โหทำไมน้อยจังป้าขอเยอะๆหน่อยเอาพิเศษ ใช่ไหมคะไขมัน ขาดหรือเกินคะ ค่ะใครที่กิน เค เอฟ ซี มันก็เกินแน่นอนนะคะค่ะแป้งก็คือคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลเป็นยังไงคะขาดหรือเกินคะ เขาให้กินข้าวมื้อละหนึ่งทัพพีแต่เรากินกี่ทัพพีคะ ค่ะคิดเอาเองละกันแต่สิ่งที่เราขาดคือ
วิตามิน
วิตามินเกลือแร่ ไปถามหมอสิ คุณหมอคะตรวจให้หน่อยขาดวิตามินตัวไหน หมอรู้ไหม ไม่มีหมอคนไหนรู้ค่ะ ตัวคุณต้องกินเสริมค่ะนะคะฉะนั้นในพื้นฐานของเราก็จะมี วี แม็ก ไฟโตแม็ก วี แม็ก คือกลุ่มวิตามินเกลือแร่ ยี่สิบเก้า ชนิด เป็นวิตามินเกลือแร่ที่มีความจำเป็นสำหรับร่างกายที่ขาดไม่ได้ และเป็นวิตามินเกลือแร่ที่สกัดมาจากธรรมชาติ วิตามินเกลือแร่ช่วยอะไรคะ ช่วยสร้างพลังงาน เราไม่กินข้าวสักวันสองวันเป็นยังไงมีแรงไหม
ไม่มี
รถจอดหน้าบ้านไม่เติมน้ำมันรถวิ่งได้ไหม เพราะไม่มีพลังงานค่ะ เพราะ วี แม็ก คือการสร้างพลังงานให้กับร่างกายนะคะ เป็นการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ นะคะ ส่วนไฟโตแม็กคือกลุ่มผัก และสมุนไพร สิบเก้า กลุ่มที่มีคุณค่าทางยา อย่างเช่นกลุ่มผักห้าสี สีอะไรบ้างคะ เขียว แดง ม่วง เหลือง ส้มค่ะ มีสารคาโรทีนอยด์ค่ะ มีสารเลสเวอราทรอลค่ะ ต้านพิษแล้วก็ช่วยชะลอความแก่ ไม่แปลกเลยถ้าใครที่กินผักเก่งๆ น่าจะไม่แก่ หน้าตาจะสดใส ใช่ไหมคะ และในกลุ่มสมุนไพรก็จะมีกลุ่มเห็ดหลินจือ ไปประเทศจีนเขาบอกถ้าใครเป็นมะเร็งต้องรีบกินเห็ดหลินจือ ถ้าใครไปญี่ปุ่นเขาบอกต้องกินสาหร่าย ใช่ไหมคะ ใครไปอินเดียต้องกินขมิ้น ใช่ไหมคะ ประเทศไทยเราเขาบอกมีอะไรที่มันแก้โรคได้ดีที่สุด ที่ประเทศไทยเราต้องส่งไปขายเมืองนอกค่ะ กระเทียมที่ดีที่สุดในโลก ใช่ไหมคะ ถ้าคุณไปยุโรปตัวที่ต้านมะเร็งได้ดีคืออัลฟาฟาโรสแมรี่ คุณไม่ต้องไปซื้อต่างประเทศค่ะ กินแค่ไฟโตแม็กหนึ่งเม็ด แค่หนึ่งวันเท่านั้นเองหนึ่งเม็ดต่อวัน มันก็สามารถปรับความสมดุลในร่างกาย แล้วก็ขับล้างสารพิษ ดีไหมคะ
ดี
ค่ะ ให้กินก่อนอาหารนะคะ ให้กินก่อนอาหารตอนเช้าค่ะ อย่ากินหลังอาหาร ถ้าคุณกินหลังอาหาร คุณดื่มน้ำไม่เพียงพอ คุณจะรู้สึกอึดอัดนะคะ บางคนก็ท้องผูกด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปคือแคลซิโทนค่ะ นี่คือแร่ธาตุแคลเซียม สำคัญไหมคะแคลเซียม
สำคัญ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมจะอยู่ที่ไหนคะ
กระดูก
กระดูกค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่กระแสเลือดค่ะ ถ้าใครที่กินแคลเซียมวันละไม่ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ร่างกายคุณก็ฉลาดนะคะ วันนี้คุณกินไม่พอใช่ไหม ไม่เป็นไร ฉันถอนจากไหนมาใช้
กระดูก
กระดูกค่ะ เพราะฉะนั้นอายุ สามสิบ สี่สิบ คุณก็มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุน เวลาหกล้ม กระดูกคุณก็ร้าวหรือกระดูกหัก คุณก็อาจจะพิการได้นะคะ อย่าอย่ารอให้กระดูกแตกหักแล้วค่อยมากินนะคะ วันนี้ต้องรีบกิน แต่แคลซิโทนของเรามีส่วนประกอบของวิตามินซีกับวิตามินดี ก็คือช่วยสร้างคอลลาเจนที่ไขข้อ ใครที่ไขข้อแห้งๆนะคะเวลาเดินขึ้นบันไดมีเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกคุณต้องรีบกินแล้วค่ะนะคะกล้ามเนื้อของเราจะประกอบไปด้วยเอนไซม์ค่ะและในร่างกายทุกคนจะมีกรดกับ ด่างค่ะถ้าใครที่มีกรดสูงในร่างกายคนนั้นจะรู้สึกเริ่มมีอาการปวดเมื่อยมีอาการเป็นไข้นะคะกรดมากเกินไปยิ่งผู้ชายเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มน้ำไม่ค่อยกินผักผลไม้ส่วนมากผู้ชายชอบเน้นเนื้อสัตว์ผู้ชายจะมีกรดในร่างกายสูงจะทำให้เลือดมันเหนอะข้นจะทำให้พอเลือดมันเหนอะข้นจะทำให้เลือดไหลช้าโอกาสเป็นโรคหัวใจโรคความดันค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเคซิโทนของเราสามารถปรับกรดด่างแล้วก็สามารถลดความดันได้นี่คือสุดยอดของเคซิโทนกินวันละกี่เม็ดคะสองเม็ดก่อนอาหารนะคะเช้าเย็นค่ะ